ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับ Optimistic Tarot นะคะ วันนี้ก็มาถึงเรื่องราวของการ Pick a Card กันบ้างดีกว่านะคะ มาแบบเร็วๆ ไวๆ ช่วงเช้าๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่า <laughs> เราอัดคลิปไว้ให้นะคะ ก็ หัวข้อในวันนี้เนี่ย คือด้วยชุดนี้เนี่ย จะเห็นว่าแสงแวววาววิบวับมากๆเลย เราใช้ชุดนี้นะคะ ในการที่จะมาดูกัน ก็คือเป็นชุดของ Angel of Abundance นะคะ ชุดนี้เนี่ยจะเป็นของคุณโดรีนนั่นเองนะคะ ชุดนี้เนี่ย พลังงานดีมากๆเลย เราก็เลยอยากจะมาถามไพ่ว่า หัวข้อวันนี้เนาะ เราอยากทราบว่า ในเรื่อง จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามที่เรากำลังคิดอยู่ และเรากำลังตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เนี้ยจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างไรนะคะ โอเค มาดูกันว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรให้บ้างนะคะ Angels มีคำแนะนำอะไรให้กับเราบ้างนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ที่เป็น Angels of Abundance นั่นเองนะคะ ก็มาดูค่ะ ให้เลือกกองไพ่ทั้งหมดจากทั้งหมด 3 กองเนาะ ให้เลือก 1 กองนะคะ เดี๋ยวจะมีคำแนะนำให้ว่า เฮ้ย เราควรจะต้องทำยังไงเราถึงจะสำเร็จนะคะ โอเค เพื่อนๆตั้งสมาธินะคะ ทำจิตให้นิ่งๆ ว่างๆ สงบๆ แล้วเลือกกองไพ่ที่เราถูกใจมากที่สุด กองแรกก็คือน้องหมาน้อยสีดำตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่ดูหน้าตาสีตัวเดิม <laughs> น้องหมาน้อยสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้สีครีมค่ะ นะ และตัวนี้ตัวที่ 3 ตัวสีขาวตัวนี้นะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นเลย หรือจะเลือกจากกองไพ่ก็ได้นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูคำทำนายกันค่ะ เอาละค่ะ มาถึงคนที่เลือกกองไพ่กองที่ 1 กันนะคะ มาดูว่าสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังไว้เนี่ยนะคะ ที่คุณคิดไว้เนี่ย เขา หรือ Angels เนี่ย มีคำแนะนำอะไรที่อยากจะบอกบ้างว่าคุณควรจะต้องทำอะไรถึงจะทำให้งานหรือสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังไว้เนี่ยสำเร็จนะคะ จริงๆแล้วพลังงานเนี่ยจะค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของการงานเนาะ โอเค God is your source โอ้ คนที่เลือกกองไพ่กองนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุ้มครองอยู่นะ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณต้องการเนี่ยมันอยู่ในเส้นทางของ God อยู่แล้ว คือเหมือนกับแบบเป็นสิ่งที่ God เขามีให้อยู่แล้ว เป็นแหล่งพลังงานของ God ได้เลยนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะ ก็เขาคอยที่จะต้องบอกว่าคุณน่ะมีความเชื่อมีความศรัทธา ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้หรือเปล่าเนาะ ความเชื่อความศรัทธาของคุณเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวเปิดประตูไปสู่ สิ่งต่างๆที่คุณกำลังจะได้รับมันค่ะ God หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลพลังจักรวาลต่างๆเนี่ยเนาะเขาบอกว่าไม่มีคำว่าขาดแคลนหรือว่าไม่มีเรื่องราวของการถูก limit อะไรเลยนะคะแล้วก็ สิ่งต่างๆเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีความเต็มมีความมั่งคั่งมีความเพียงพอให้กับทุกๆคนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณแค่มีความเชื่อค่ะเขาบอกว่าความเชื่อความศรัทธาของคุณน่ะมันจะเป็นตัวเปิดประตูให้คุณก้าวไปสู่ไปรับอะต้องบอกว่างั้นไปรับไปคว้าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโทษไปคว้าเอาความสำเร็จที่มีอยู่ ในจักรวาลอยู่แล้วมีอยู่ในทั่วๆไปอยู่แล้วค่ะคุณกำลังเปิดประตูไปสู่สิ่งเหล่านั้นเพียงแค่อันดับแรกสิ่งที่เขาให้ทำคือความเชื่อค่ะคุณต้องมีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ก่อนนะคะถัดมาค่ะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเฮ้ย do the work นะคือมันไม่ใช่แค่ที่คุณจะมีความเชื่อศรัทธาแล้วก็แบบอ้อนวอนขอโอเค please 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 ทำให้ฉันสำเร็จเถิดทำให้ฉันได้รับเงินทองทำให้ฉันได้รับความมั่งคั่งทำให้ฉันได้รับคนรักคนนี้เข้ามาแต่เขาบอกว่า มันไม่ใช่แค่การอ้อนวอนขอแต่เขายังขอให้คุณเนี่ยทำมันด้วยนะคะทำมันหมายถึงว่าอะไรสมมุติว่า คุณอยากจะสำเร็จในการงานคุณไม่ใช่แค่นั่งเฉยๆแล้วสวดมนต์อ้อนวอนขอแต่ให้คุณลงมือปฏิบัติด้วยค่ะสมมุติว่าอยากจะได้เงินคุณก็ต้องหาของมาขายอะไรประมาณนี้คล้ายๆอย่างนั้นน่ะเนาะ ให้ลงมือทำด้วยนะคะ Positive action steps that you are being difficultly ไพ่ใบนี้บอกว่าจัด priority ซะนะคะแล้วก็ให้คุณลงมือปฏิบัติลงมือทำแล้วเดี๋ยวผลลัพธ์ดีๆมันจะตามเข้ามาหาคุณเลยค่ะ เห็นไหมมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อมีความศรัทธาเนาะแล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยนะคะอันถัดมาแล้วเขาก็บอกว่า congratulations ค่ะคุณกำลังจะได้รับ ความสำเร็จความมั่งคั่งที่มันกำลังจะ flow เข้ามาหาคุณสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณต้องการมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลงมือทำนะแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในพลังงานของจักรวาลค่ะที่เขาจะทำหน้าที่กฎแห่งการดึงดูดต่างๆมันจะทำหน้าที่ของมันโดยอัตโนมัติเพียงแค่คุณมีความเชื่อมีความศรัทธาค่ะและลงมือปฏิบัติทำสองส่วนเนาะ แน่เห็นไหมเขาบอกว่า keep up the good work นั่นเองนะคะคือลงมือทำอย่าละทิ้งอย่าท้อแท้อย่าทิ้งมันไปกลางทางกลางคันนะคะโอเคสำหรับเจ้าหมาน้อยตัวนี้นะคะสีดำก็ออกมาบอกแบบนี้แล้วนะคะก็ฝากให้กับเพื่อนๆคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะสู้ๆนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังไว้เลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะไปแล้วถ้าเกิดว่าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่จะกำลังจะตามเข้ามาค่ะบ๊ายบายค่ะ ฮัลโหล มาค่ะ กลับมากองที่ 2 นะคะ คนที่เลือกน้องหมาน้อยตัวสีครีมตัวนี้นั่นเองนะคะ ตาแป๋วแหววมากๆเลย กองที่ 2 นะคะ มาดูว่าสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังไว้เนาะ ทำยังไงถึงจะสำเร็จค่ะ สิ่งที่ตั้งใจ ไว้ทำไงถึงจะสำเร็จนั่นเองนะคะ ไม่รู้แหละว่ากำลังเลือกอะไรอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่หรือ Angel ของเราเนี่ยอยากจะบอกอะไรให้กับเราบ้างนะคะ เขาบอกว่า cooperation instead of completion โอ้ ว้าว เขาบอกว่า จริงๆแล้วสิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่ตอนนี้มันอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือค่ะ ร่วมแรงร่วมใจ มันไม่สามารถทำคนเดียวได้ มันไม่ใช่การแข่งขันกัน มันจะต้องทำให้เป็นวงเห็นไหม มันจะต้องมีการ ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นดนตรีก็ต้องเล่นเป็นวงเนอะ ฉายเดี่ยวไม่ได้นะคะ หรือว่าแข่งกัน โอ๊ย ถ้าแข่งกันเนอะ มันก็คงจะไม่ออกมาเป็นเพลงที่ไพเราะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าพอไพ่ใบนี้ขึ้นมา เขาบอกว่าไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่ขอให้หาเรื่องราวของความร่วมมือ ร่วมมือจากคนอื่น ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือขอ เรียกว่าอาจจะต้องมี partner อาจจะต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างนี้นะคะ แต่อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการแข่งกันนะคะ เขาให้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เขาบอกว่า อะไรที่เป็นของเรา มันก็คือเป็นของเราเนาะ อย่าไปนั่งกังวลค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเลยว่า เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวคนนี้มันจะแย่งเราไป คนนี้มันจะแย่ง สมมุตินะเป็นตำแหน่งงาน เขาจะแย่งตำแหน่งนี้ไป จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้พูดถึงเรื่องตำแหน่งนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เวลาพูดถึงเรื่องของตำแหน่งงานเนี่ย มันไม่มีใครแย่งใครไปได้เนอะ อะไรที่เป็นของเรามันคือของเราจริงๆนะ เอาจริงๆแล้ว ต้องบอกว่า คนบางคนพยายามให้ตาย <chuckles> พยายามแทบตาย อย่าเรียกว่าพยายามให้ตาย พยายามแทบตายนะคะ อยากจะขึ้นตำแหน่ง แต่ถ้าบารมีไม่ถึง สิ่งที่ไม่ใช่ ตำแหน่งตรงนั้นอาจจะยังไม่ใช่ของเรา ยังไงยังไงเราก็ยังไม่มีโอกาสได้มันค่ะ อันนี้ เพื่อนๆลองดูนะ อะไรก็ตามที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะเป็นของเรา พักมันไว้ก่อนเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่อะไรที่เป็นของเรานะคะ แม้เราจะยังไม่อยากได้มันน่ะ เราก็จะได้มันค่ะ อันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่า ทำงานกับคนอื่น คือเหมือนกับไม่ต้องไปนั่งกังวลเลยว่า อุ๊ย หวงอะ เดี๋ยวเขาจะมาแย่งอันนี้ไป เขาจะมาแย่งงานนี้ไป เขาจะมาแย่งสิ่งนี้ไป คนนี้ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าไม่มีเลย ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลด้วย แล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งแข่งขันกันด้วยนะคะ ให้คิดไว้แบบนี้แหละ ทุกคนมีบุญ เขาเรียกอะไรนะ มีสิ่งที่เราทำมาแล้วอะ คือเรามี เมื่อปัจจัยมันพร้อมยังไงคุณก็จะได้รับมันนะ ให้มั่นใจหน่อยนะจ๊ะ อย่าไปนั่งกังวล อย่าไปนั่งกังวล อย่าไปคิดมาก ว่าอุ๊ย ฉันจะแบบสูญเสียอันนี้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เขาให้ลองหาในเรื่องของตัว partnership เนี่ยจะช่วยได้เลยนะคะ คุณก็จะสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จ อาจจะง่ายขึ้นด้วยนะคะ นี่ให้หา partner นะ หาคนที่จะมาช่วยเราได้นะคะ อย่าไปคิดว่าเป็นการแข่งขันกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาพูดอะไรอีก เขาบอกว่าให้คุณทำอะไรอีกเนี่ย take a divinely guided chance นะคะ โอ้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง ออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ ออกไปเรียกว่า ตามหาสิ่งที่มันเป็นเชิงบวกอะ มันเป็นอะไรที่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิง เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เขาไม่ให้คุณอยู่ใน comfort zone อะ บอกอย่างงี้ คือตอนเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย safe แล้ว เฮ้ย ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย อย่าทำเลย เฮ้ย อย่าเสี่ยงเลย เฮ้ย อย่าไอ้นู่นนี่นี่ไอ้นั่นเลยนะคะ เขาบอกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย การที่คุณออกจาก comfort zone หรือออกจากอะไรที่คุณรู้สึกว่า ก็อยู่อย่างงี้มันก็ดีอยู่แล้วอะ ก็เป็นอย่างงี้มันก็โอเคอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยล่าช้าไปในการสำเร็จก็ได้นะ หรือมันอาจจะทำให้คุณยังไม่ได้เจออะไรที่ step up คุณหรือว่า challenge คุณให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้าค่ะ เขาก็เลยบอกว่า เอ้ย หยุด comfort zone สักนิดดีไหม ลองก้าวออกมาแล้วไปผจญภัยกับสิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะได้ไปเจอพลังงานที่มันดีๆ ที่มันได้เปลี่ยนแปลงคุณ ให้มันไปสู่ความสำเร็จก็เป็นไปได้นะคะ เขาก็เลยบอกว่า ลองหาโอกาสใหม่ๆ ลองหา โอกาสที่มันจะทำให้คุณเข้าไปสู่ สิ่งที่มันเป็น ความตื่นตาตื่นใจ ในพลังงานบวกนะ ต้องบอกว่าอย่างนั้น สิ่งที่มันดีๆอะค่ะ ลองก้าวออกไปสิ อย่ามัวแต่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆที่คุณเคยมีอยู่ เคยเจออยู่ บางครั้งคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ ก็เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วอะ ก็ดีกว่าไม่มีใคร อะไรอย่างเงี้ย สมมุตินะ แต่เขาบอกว่า เฮ้ย ลองออกไปมองดูข้างนอกสิ เผื่อบางทีคุณอาจจะเจออะไรที่มันดีกว่านี้ก็ได้นะ กล้าเสี่ยงนิดหนึ่ง อะไรอย่างงี้นะคะ แต่เรื่องราวของความสัมพันธ์นี่ต้องดูดีๆนะ บางทีก็ไม่ได้หมายความว่าโดดจากคนนี้แล้วก็วิ่งไปหาอีกคนนึงเลย อะไรอย่างเงี้ย เราคงไม่แนะนำเหมือนกันเนาะ ก็คงจะต้องเป็นประมาณแบบดูให้ดีๆค่ะ แต่ว่าแค่เปิดโอกาสให้คุณได้เจอคนที่หลากหลายมากขึ้น มองคนอื่นบ้าง อย่ามัวแต่ยึดติดจ่อมจมอยู่กับคนเดิมๆ หรือสิ่งเดิมๆนะคะ อันนี้ไพ่ออกมาบอก พอใบถัดมานะคะ ใบนี้เขาบอกว่า detox your friendship จริงๆแล้วเพื่อนๆกำลังอยู่ในมุมที่อยู่รอบข้างกับคนที่เขาคิดลบอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขาบอกว่า คุณอาจจะต้อง อยู่ในสังคมที่แวดล้อม นี่ไง คล้ายๆใบนี้เลยนะ คือพอออกมาบอกว่า เฮ้ย คุณก้าวออกมาจาก มุมเดิมๆที่มันเป็น comfort อะ comfort zone ตรงนั้นนะ คุณอาจจะไม่ต้องทนอยู่ตรงนั้นก็ได้ ให้คุณน่ะลองดูซิ สำรวจดูนิดนึงซิว่า เฮ้ย มันมีไอ้ detox ไอ้ เขาเรียกว่า มีคนที่เป็น toxic กับตัวคุณอยู่ไหม ณ ตอนนี้นะคะ ถ้ามันมีคนที่เป็น toxic กับคุณ หรือคนที่กำลังพูดให้คุณว่าไม่ได้ให้กำลังใจคุณอะ พูดง่ายๆ หรือเมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับใครบางคนที่เขารู้สึกว่า ที่เรารู้สึกว่า โอ้โฮ เหนื่อยจังเลยอะกับการที่จะต้องดีลกับคนคนนี้ หรือเหนื่อยจังเลยอะที่เวลาพอเจอเขาแล้วเขาคุย หรือเขาพูด หรือเขาทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย อารมณ์ประมาณเนี้ย เฮ้ย อีกแล้วเหรอ สมมุติกำลังชาร์จแบตมาดีๆ แล้วเรามาเจอคนคนหนึ่ง แล้วเหมือนดึงดูดเขาดูดพลังงานของเราไปอะ คนคนนั้นน่ะค่ะ detox ก็ออกไปนะ หรือโดยการแบบเราอาจจะอยู่ห่างๆคนคนนี้ก็ได้ เคยเจอไหม บางทีเราอาจจะเจอเพื่อนที่แบบ <laughs> มาแล้ว ไอ้คนนี้มาปุ๊บเนี่ย <tsk> เฮ้ย ทำไมแบบฉันรู้สึกหมดพลังเวลาคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีนะคนบางคนที่แบบมาถึงก็นั่งบ่นๆๆๆๆหรือมาถึงก็แบบ แก เนี่ย ไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ไอ้นั่นก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ detox คนกลุ่มนี้ออกไปก่อนนะ เพื่อที่เราอะจะได้รู้สึกว่า เบา เราจะเบานะคะ แล้วก็ลองมองหากลุ่มคนที่เป็นแบบไหนเหรอ กลุ่มคนที่เขา inspire เราอะ ให้แรงบันดาลใจเรา เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ มีจิตใจดีอะ มีน้ำใจ แล้วก็คอยให้การ support เราตลอดเวลา คน ไม่ใช่ตลอดเวลา ขอโทษ ให้การ support เรา หมายถึงว่าให้กำลังใจกันน่ะค่ะ เคยไหม เคยเจอไหม หรือไม่ค่ะ ชีวิตนี้ฉันไม่เคยเจอเลย ไม่นะ มันจะต้องมี เราลองดูดีๆค่ะ บางครั้งเราอาจจะฟัง YouTube ก็ได้เนอะ อะไรที่พอเราฟังแล้ว เรารู้สึกว่า โอ้โฮ มีกำลังใจขึ้น ถ้าสมมุติว่า โอ้โฮ รอบข้างชีวิตเรานี่ไม่มีใครที่แบบ อยู่แล้ว happy เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเปิด YouTube ก็ได้เนอะ หรือว่าฟังวิทยุ ฟังเพลง ฟังอะไรที่มันเป็นบวกนะจ๊ะ เคยฟังเพลงที่มันเป็นลบไหม? โอ๊ย จะตายแล้วเนี่ย ฟังไปก็ดราม่าเศร้าไป ชีวิตนี้ไม่มีความสุขอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยห่างๆไว้นะคะ ลองฟังเพลงที่มันเป็นบวกบ้าง มีความสุข มีดนตรีที่มันสดใสนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่า Detox Your Friendship คืออะไรนะคะ อันนี้ก็แนะนำอะไรบ้างเนี่ย สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2 อันที่1 คือมองหาในเรื่องของ partner ในที่นี้นะ จริงๆเราต้องบอกว่าคุณ step ออกมาก้าวออกมาในมุมที่มันเป็น comfort zone คุณอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับ comfort zone ที่แบบน่าเบื่อ ที่มันเป็นมุมแบบ toxic ที่มันเป็นมุมที่เป็น comfort ก็จริง ปลอดภัยก็จริง แต่ก็ คือมันคุ้นเคยอะมันเป็นมุมที่เราคุ้นเคย แต่มันอาจจะสร้างพลังให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกนอย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกมาจากตรงนั้นเนาะ แล้วก็มองหากลุ่มคนใหม่ๆที่สร้างพลังงานบวกให้กับเราค่ะ สร้าง inspiration ให้กับเรา สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะ แล้วก็จอยเข้าไปกับกลุ่มนั้นนะคะ มองหา partner แบบนี้นะคะ แล้วงานหรือสิ่งต่างๆที่คุณกำลังตั้งใจมุ่งหวังไว้มันจะสำเร็จค่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอาละค่ะ มาถึงคนที่เลือกกองไพ่กองที่3กันบ้างนะคะ กับนี่น้องหมาน้อยตัวสีขาวนะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลย ปุกปุยปุกปุยนะคะ แล้วก็ดูสิตาเขาเป็นสีเขียวด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับคำถาม <laughs> ลืมไปแล้ว คำถามคือสิ่งที่ตั้งใจเนี่ยนะ ทำยังไงถึงจะสำเร็จค่ะ โอเค มาถึงคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะ สิ่งที่ตั้งใจทำยังไงถึงจะสำเร็จ มา Moonlighting ขอโทษ Moonlighting นะคะ You can start working on your dream career part-time while keeping your other job to pay the bills. Soon your dreams โอเค ไม่รู้แหละว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของแบบอะไรที่คุณกำลังทำอยู่นะตอนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องราวของการแบบงานอะไรที่คุณกำลังทำที่มันอาจจะเป็นพาร์ทไทม์อาจจะทำเล่นๆทำเป็นงานอดิเรกงานสนุกๆอะไรอย่างนี้แต่มันเป็นสิ่งที่คุณเรียกว่าไงดีนะเป็นงานในฝันของคุณแต่ว่าคุณทำเป็นแค่งานอดิเรกอย่างเช่นสมมุติเรากำลังทำการอัดคลิป YouTube แบบนี้ค่ะซึ่งเป็นอะไรที่มันไม่ใช่งานหลักของเรานะตอนนี้เนาะแต่มันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขในทุกครั้งที่เราทำอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยงานประเภทแบบนี้นะที่คุณอาจจะทำพาร์ทไทม์ทำเป็นงานอดิเรกอยู่เดี๋ยวในไม่ช้ามันอาจจะกลายมาเป็นงานในฝันของคุณจริงๆก็ได้มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าทำให้คุณสำเร็จแล้วกลายเป็นอาชีพของคุณขึ้นมาจริงๆก็ได้นะอันนี้นะคะไพ่ออกมาบอกแบบนี้ลองดูนะลองสังเกตดูไม่รู้แหละอะไรที่มันเป็นพาร์ทไทม์อยู่ตอนนี้หรืออะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์มันแบบมันมีความสุขในการทำนะคะก็ลองดูนะมันอาจจะมาช่วยชีวิตคุณได้นะ <laughs> มันอาจจะมาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นก็ได้นะคะอันนี้มาถัดมาแล้วเขาบอกว่าอะไรเขาบอก employment change โอ้ว้าวมันล้อกันเนาะใช่ไหม Your career path is leading you to in a higher direction นะคะ with positive change to support your dreams โอ้นี่เขาบอกว่า career path ของคุณมันกำลังนำคุณไปในถูกทิศทางแล้วไม่รู้ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะมันไปถูกทิศทางแล้วเขาพาคุณมาถูกทิศทางเห็นไหมผู้หญิงคนนี้กำลังเกาะน้องม้าเนี่ยไปด้วยนะคะหลับตา เขาไม่ได้มองอะไรเลยนะ เขามองอะไรไม่เห็นเลยเห็นไหม เขาไปกับม้าเลยค่ะกำลัง lead เขาไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วมันก็จะมีเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นในเชิงของเชิงบวกขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำให้ความฝันของคุณเนี่ย มันเป็นจริง คุณอาจจะกำลังตอบโจทย์กับ life purpose ของคุณอยู่ก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้โอ้ว้าว อุ้ยพลังงานเยี่ยม นะคะ เขาบอกว่าให้เชื่อ ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะนำให้คุณ เรียกว่าทิ้งอดีตที่ผ่านมาไม่รู้แหละ ก่อนหน้าอาจจะเจออะไรที่มันไม่ค่อย happy เป็น toxic หรืออะไรอย่างนี้ก็ตามเนาะ แล้วก็ต้อนรับสิ่งใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นมาให้กับคุณนะคะโอ้ยินดีด้วยนะคะ คุณมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะเนี่ย employment change นะคะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันจะ ทำให้คุณได้ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆที่มันดีขึ้นค่ะ นะคะ savings ค่ะ as you consistently save for your future, your future is saved. Oh wow. You do your future self a big favor as you set aside these present funds. This is a part of your self-care. โอ้ อะ ในเมื่อทุกอย่างเนี่ยค่ะ มัน กำลังไปในทิศทางที่มันดีแล้วค่ะ save ตัวเองนิดนึงค่ะ ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลอนาคตของตัวเองค่ะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามที่เกิดขึ้น สร้างพลังบวกเข้าไว้นะ แล้วก็จำไว้ว่าทุกอย่างที่เข้ามามันคือ ทุก step ที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่สิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าตอนนี้กำลังเจออะไรอยู่ แนะนำนะ ไม่ว่ากำลังเจออะไรอยู่ ทำตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่อรอรับผลดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ อันนี้มาถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลย มาในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ใครกำลังหา life purpose อยู่นะคะ ตอนนี้ นับจากนี้เป็นต้นไปจะได้เจอในสิ่งที่ใช่สำหรับชีวิตเราแล้วนะคะ ทำปัจจุบันนะ อันนี้เน้นมากๆ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเลย ไม่ใช่แค่คำสวยที่อยากจะพูดนะ แต่มันเป็นอะไรที่คุณต้องสร้างวันนี้ให้มันสมบูรณ์ ให้มันเต็ม ให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว คือดูแลตัวเองอะ ให้ไม่ toxic อะ ให้ตัวเองไม่แบบ คิดลบ ไม่ให้ตัวเองรู้สึก fail ไม่ให้ตัวเองรู้สึก down ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมักจะ เป็นอะไรที่ จะบอกว่ามันขัดกับความรู้สึกเราอยู่แล้ว มันถึงเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ พอมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แน่นอนมันอาจจะมีความกระทบ มันอาจจะมีการเจ็บ อาจจะมีการ hurt อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ จำไว้ว่าดูแลจิตใจตัวเอง ดูแลตัวเองค่ะ สิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้น มันกำลังส่งผ่านคุณให้เป็นคนใหม่ ให้คุณไปในทิศทางที่มันถูกต้อง ให้คุณไปรับในสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จนะคะ โอเค ก็ยินดีด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เล่นกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามเข้ามาฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ